แล้วนี่รูบิกอะไรอ่ะโหตัวปรับเยอะมากเลยอะลูกเนี้ย
ใช่ครับทุกคนดูดิ limited ครับทุกคนเขาทำช่วงหน้าหนาวนะทุกคนอันนี้มาถึงรูบิกที่เขาบอกว่าเป็นแบบลูกแบบ big cube ที่ดีครับแบรนด์แบบ เอ็ม จี ซี ครับทุกคน เอ็ม จี ซี Evo
ชั้นนี้ก็จะเป็นนี่ฉียี่กับ เอ็ม จี ซี นะครับจะอยู่ชั้นนี้
มาเริ่มจากลูกแรกกันเลยรูบิก clock รูบิกนาฬิกานะทุกคนนี่จะมีสองฝั่งแบบนี้นะครับแล้วก็มันจะไม่ได้เป็นสีเหมือนรูบิกลูกอื่นๆนะทุกคนอันนี้อันนี้เนี่ยมันจะใช้ปุ่มในการเล่นล็อกๆแล้วก็ใช้เฟืองในการหมุนนะแบบฟึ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 บอย่างนี้นะทุกคนบอกเลยว่าเป็นรูบิกที่เล่นสนุกแล้วก็ไม่ยากครับป๊าป๊าสามารถเล่นได้ครับแต่แค่เขาไม่ฝึก
ผมทำงาน
อ๋อ
อ๋อไม่มีเวลา
ขอขอทำงานลูกทำทรงแหมยืนงงลูกทำอะไร
ผมเหนื่อยกับเลบอนแล้วต้องมาเจอกูอีกแล้วนี่รูบิกอะไรอ่ะ เอ็ม เอส อะไรเนี่ย
เอ็ม เอส คิว ครับ
อ้าวแล้วมันมาอยู่กับฉียี่ได้ไงครับ
นี่ครับก็เพราะว่ามันไม่มีเพื่อน
อ๋อเลยมารวมตรงนี้อุ้ยโอ้โห
มันไม่มีเพื่อน น่าสงสาร
ไม่ใช่เพื่อนอย่างนั้น โหตัวปรับเยอะมากเลยอะลูกเนี้ย
ใช่ครับทุกคนดูดิอะไรเยอะมาก
ไม่เห็นมาเล่นเลยมันดีไหมลูกนี้
ก็โอเคนะทุกคนนุ่มๆลื่นๆจะแค่
สัญลักษณ์ดูสัญลักษณ์หน่อย เอ็ม เอสคิว
นี่นี่
เป็นไง
สีเขียวเอ้ยสีเขียวใช่
โอเคครับ
เหนียวซับครับลูกนี้มันจะคล้ายๆแกน สามห้าหก เอ็ม นะทุกคนแต่ว่ามันจะกรอบๆกว่าหน่อยนะถ้าเกิดว่าเราจะปรับอะไรเราก็สามารถปรับเพิ่มได้แล้วก็เป็นรูบิกที่มีแม่เหล็กประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าแบบเลยนะ
รูบิกแม่เหล็กเยอะอันนี้
หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าลูก ใช่ครับ
เฮ้ยไม่เห็นเอามาเล่นบ่อยๆเลย
ไม่ถนัดไงอ่ะ
อ๋อ
ต่อไปจะเป็นนี่ครับ
รูบิกลูกนี้นี่ผมรู้จักครับ
ทำไมครับ
คือแบบหลังคาบ้านปลิวมาเยอะครับรูบิกลูกนี้
ทำไมอ่ะ
รูบิกทอร์นาโดรูบิกทอร์นาโด
<laughs> โอ้ยไม่ใช่
ฮะ
รูบิกลูกนี้เป็นรูบิกที่ใครเห็นก็ต้องกรี๊ดกราด
ทำไมอ่ะ
มันเสียวไงแบบตอนผมเล่นที่ดีเวอร์ว้าอ้าอ้า
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
ว้าอ้าอ้า
เครื่องเล่นทอร์นาโด
อ๋อโอเคเออยังดีที่มีคนเล่นมุกอันนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามรุ่นนะทุกคนก็คือ Standard Flagship แล้วก็ Pioneer นะทุกคนเออใช่
อืม
อย่างรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น
เป็นทอร์นาโด V V อะไรเนี่ยเนี่ย
V วี สาม ครับทุกคน
อ๋อรุ่นใหม่แล้วฮะ
ใช่อย่างอันนี้เป็น flagship นะรุ่นที่ผมชอบนี่บอกเลยเป็นรุ่นที่บิดดีนุ่มลื่นแล้วก็ผมชอบมากครับอันนี้ flagship นี่บิดดีมากอันนี้น้องเลบอนเขาก็ใช้ตอนที่เราไปออกไทย ที พี เอส ด้วยนะอันนี้นักแข่งหลายๆคนก็ใช้อันนี้นะทุกคน
ทุกรุ่นก็คือแบบเดียวกันหมดเลยเปิดกล่องมาแต่แค่ feeling การบิดต่างกันแล้วครับ
ใช่ครับก็คือถ้ามองภายนอกก็เหมือนกันก็คือแยกไม่ออกอะทุกคนต้องบิดครับอย่างอันนี้ก็จะเป็นรุ่น Pioneer จะเป็น Maglev นะทุกคนรุ่นนี้จะลื่นหัวแตก
แต่ว่าพวกนักแข่งหรือว่า อี คิว เองก็แนะนำเป็นรุ่น flagship ใช่ไหมครับ
ใช่ครับทุกคนเพราะว่า
เพราะอะไรครับ
มันดีครับ
ไม่ใช่แล้วลูกนี้มันมันทำไมสู้ลูกนั้นไม่ได้
เพราะว่าลูกนี้มัน
ทั้งทั้งที่แพงกว่า
แบบ คือเราแค่ปรับลูก flagship เนี่ยมันก็ได้ประมาณนี้เหมือนกันนะ
ต่อถ้าปรับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อีกอันนี้อีกอันนึงก็จะเป็น standard นะทุกคนเป็นรุ่นแรกเหมาะสำหรับแบบเริ่มต้นนะทุกคน แต่ผมว่านะถ้าใครซื้อ standard เนี่ยซื้อ flagship ไปแล้วทุกคนจะได้จบๆเนี่ยครับนี้ standard ก็จะ
อืมเสียงมันจะดังกว่าเนาะ
ใช่มันจะกรอบๆหน่อยนะทุกคน รุ่นนี้เราไม่ได้ปรับอะไรเลยนะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นนะทุกคนนี่ครับ แล้วก็ต่อไปนะทุกคนจะเป็นตระกูล เอ็ม พี นะทุกคน แต่ว่า
ขี่ยี่ เอ็ม พี
ใช่แต่ก่อนหนึ่งมาดู เอ็ม เอส ก่อนนี่
ผม เอ็ม เอส ด้วย
ใช่ครับนี่จะเป็นสองคูณสองครับ main cube ของเลบอนนะที่เขาตกเวลาแล้วก็ตกรูบิกกับไอ้ลูกนั่นแหละทุกคน
อ๋อที่ตบรูบิกแทบแตก
เออแล้วตอนนี้เขาก็ไม่ใช้แล้วทุกคน แต่ว่ามันเป็นลูกที่ดีจริงนะ ก็แนะนำเลยนะทุกคนเป็นสองคูณสองที่ดีนะครับ ใช่ไหมเลบอน
ใช่ครับ
เออ ใช่ทุกคนเป็นลูกที่นุ่มลื่นแล้วก็บิดสนุกนะลูกนี้ผมชอบมาก เดี๋ยวเรามาดู เอ็ม พี กันดีกว่า เอ็ม พี สองคูณสองนะ ผมให้เป็นสองคูณสองระดับต้นๆของตู้นี้เลยนะทุกคนเป็นสองคูณสองที่ดีมากนี่เขาก็จะมีในกล่องให้อย่างนี้เลยนะทุกคน
แต่ที่ที่พ่อชอบก็คือตระกูล
นี่
เอ็ม พี คือกล่องสวยทุกกล่องเลยเนาะ
ใช่มีมีแบบนี้ทุกอันเลยนะเนี่ย แล้วก็บิดดีด้วยดูดิ
เสียงนุ่มจัง
เนี่ยเสียงมันนุ่มแล้วมันก็ลื่นมาก ข้างในดูดิโชว์แม่เหล็กด้วย
แต่กล่องเป็นกราฟฟิตี้ด้วยดูกล่องหน่อยขอดูกล่อง
ใช่ครับ กล่องแบบสวยมากอะ่ะ นี่ครับ
ทุกอันเลยนะพวกแบบสามคูณสามแล้วก็กล่องสวยหมดเนาะ
ใช่ครับ โอเค เอาเป็นสามคูณสามครับทุกคน
อืมอันนี้ผมขอนำเสนอ
นี่ อ่า
เป็นลูกที่แบบ ไม่มีฉากไม่มีฉาก
นั่นเป็น นั่นเป็น
ฮะ
มะม่วงมะม่วงกระเด็นใส่กล้องคุณเดี๋ยวนะคุณคุณไปกินให้เสร็จก่อนไหมบอลมาโอ้โห
เอา
ดูดิเขายังวางมะม่วงไม่เสร็จเลยเขาวิ่งมาแล้วผมเขาอยากรีวิวจัด
<laughs> ลูกนี้เนี่ยจะเป็นลูกที่มีแม่เหล็ก โชว์แม่เหล็กแล้วก็บิดลื่นนุ่มนะทุกคนนี่
ก็คือตระกูล เอ็ม พี จะเป็น feel นี้หมดเลยเหรอ
ใช่ครับลื่นนุ่มแล้วก็เสียงแบบฟินๆเนี่ยลองฟังดู เป็นลูกที่สวยเลยนะดูดิผมชอบข้างในมากที่มันโชว์แม่เหล็กแบบนี้นี่ลูกต่อไปจะเป็นพีระมิดนะคะทุกคนแต่ให้ดูกล่องก่อนสีม่วงๆแบบนี้นะทุกคนดูดิกล่องอย่างสวยลูกนี้ก็คือเป็นพีระมิดที่เล่นดีและเสียงมันนุ่มมากฟัง
แล้วโชว์แม่เหล็กไหมอันนี้
โชว์ครับเดี๋ยวไป
เนี่ยพ่อชอบนะตระกูล เอ็มพี
เนี่ย
ก็คือกล่องสวยโชว์แม่เหล็กแล้วก็มีสีดำสวยมาก
อืมใช่ใช่ใช่
หยิบให้ครับสี่คูณสี่กับห้าคูณห้าแล้วนี่ไม่มีหกคูณหกหรอ เอ็ม พี
ไม่มีครับ เอ็ม พี มีถึงแค่ห้าคูณห้า
โอ้น่าเสียดายนะถ้ามีอีกนี่สะสมได้เลยเนี่ย
ใช่ครับอันนี้สี่คูณสี่ไอรุ่น เอ็ม พี เนี้ยจุดที่ดีคือสี่คูณสี่ห้าคูณห้าครับไอที่ดีที่สุดนะของตระกูลนี้นะทุกคนคือแบบบิดดีนุ่มลื่นและมั่นคงอ่ะทุกคนคือแบบชอบมากและสวยมากดูดิโชว์แม่เหล็กแบบทุกอนูเนี่ย เต็มสิบให้สิบเลยครับแต่ว่าผมไม่ได้ใช้ลูกนี้นะเป็น main cube เนี่ยต่อไปห้าคูณห้าเป็นแนวแบบธีมสีเหลืองนี่ตระกูลนี้ทำห้าคูณห้าดีที่สุดแล้วคือในสองคูณสอง สามคูณสาม สี่คูณสี่ที่เขาทำอ่ะผมชอบห้าคูณห้าของเขาที่สุดแล้วคือแบบบิดลื่นดีแล้วก็แบบคือตอนแรกเนี่ยเป็น main cube ห้าคูณห้าของผมนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้มันมีลูกใหม่แล้วนะครับเสีย
ชอบลูกไหนครับ
เสียใจด้วยนะเพื่อน
ลูกไหนครับห้าคูณห้าที่ชอบ
ดายันครับดายันเพราะมีแค่สองลูก
อ๋อโอเคครับ โอเคครับ
ต่อไปของฉียี่เหมือนเดิมอันนี้จะเป็น X-Man Tornado
เฮ้ยเหมือนทอร์นาโด
วี สอง อันนี้ วี สอง
อ๋อที่เมื่อกี้ วี สาม อะครับตอนแรก
ใช่ครับซึ่งลูกนี้ก็เป็นลูกที่บิดดีนะตอนแรกเนี่ยเป็น main cube เลบอนนะทุกคนแต่
อีกแล้วเหรอ
เขาทำพังแล้วกว่าผมจะประกอบได้นะซึ่งตอนนี้เขาเปลี่ยนลูกแล้วถือว่าเป็นลูกที่เล่นดีครับแต่ว่าตอนนี้มันมี วี สาม แล้วไง วี สาม ก็ต้องดีกว่าอยู่แล้ว
ถ้าอยากประหยัดเงินซื้อ วี สอง ได้ไหมหรือว่าเพิ่มเอา วี สาม ไปเลย
ผมว่าเพิ่มตังค์อีกนิดหน่อยเอา วี สาม ไปเลยให้จบๆไปเลย
หรือว่ารอเอา วี สี่ ทีเดียวเลย
ถ้าอดใจไหวก็รอครับทุกคน อีกอันนึงจะเป็น limited ครับทุกคนเขาทำช่วงหน้าหนาวนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นรูบิกที่มีแต่สีฟ้าแบบนี้แต่ว่าเขาก็มีสติกเกอร์ให้แปะอยู่นะทุกคนแต่ว่าเราไม่ได้แปะเพราะว่าเราอยากให้มันดูลิมิตรง limited นะครับทุกคนนี่บิดดีนะทุกคนจะบิดคล้ายๆ standard นะแล้วก็ที่ชอบคือแบบ
ก็คือเหมือนอันเมื่อกี้เลยใช่ไหม
อืมที่ชอบคือแบบมันบิดไม่ต้องกลัวเละอะแล้วก็แบบมันบิดสนุกอะทุกคนด้วยความที่มีแค่สีเดียวนะสีฟ้าสวยมากมาถึงรูบิกที่เขาบอกว่าเป็นแบบลูกแบบ big cube ที่ดีครับแบรนด์แบบ เอ็ม จี ซี ครับทุกคนนี่ ทำไมเงียบเงียบอ่ะ
<laughs> ผมว่าคุณจะสื่อถึงลูกนี้
อ๋อโอเคโอเค เอ็ม จี ซี Evo เป็น main cube ของผมนะทุกคนแต่ว่ามัน ตอนนี้ น้องพังแล้ว ชะเบอชะเบอ
หมากัดพังครับลูกนี้ครับ
แม่น้องพังแล้วน้องพังแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ผมเอามาประกอบใหม่ครับและผมเอาแกนกลางของรูบิกสามสิบบาทมาประกอบแล้วก็ชิ้นส่วนมันก็หายไปไหนไม่รู้ครับ
โอเคพอแล้ว
อ๋อโอเคโอเคมาย้ายมาเป็นอันนี้เลยแล้วกัน
ร้องอะไรบ่อย
เอ็ม จี ซี สี่คูณสี่นี่ครับมีสองลูก
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็ไม่อยากจะพูดหรอกนะทุกคนแต่ว่าต้องพูดความจริงคือตอนนั้นแบบพ่อถามเฮ้ยคิว เอ็ม จี ซี สี่คูณสี่ยังอ่ะแล้วคิวอ๋อยังอ๋อยังแต่ความจริงก็มีแล้วนะ
อ๋อจำผิด
เออจำผิดเออ
อ่าโอเคครับไป
ก็เลยมีสองลูกครับทุกคนซึ่งก็เป็นสี่คูณสี่ main cube ของผมนะทุกคนดีมากอันนึงของผมอันนึงของเลบอน เนี่ยครับ บิดดีลื่นแล้วก็ผมรู้สึกว่าสีมันสวยสีมันสดแล้วก็คนชอบเสียงมันมาก เนี่ยดีมากดีนะลูกนี้หมาไม่กัด อันนี้ก็จะเป็น เอ็ม จี ซี พีระมิดนะครับทุกคนนี่ เอ็ม จี ซี Evo มั้งพีระมิดใช่ปะใช่ไหมครับ อืม เป็น Evo ครับพีระมิด
ถามใครถามผมแล้วผมจะรู้ไหมล่ะ
ซึ่งก็เป็น รูบิก Main Cube ของผมนะทุกคนนี่ Main Cube พีระมิดนะ ซึ่งเป็นลูกที่ดีมากนะทุกคนลูกนี้
ที่บอกว่าแม่เหล็กแรงๆอะครับอันนี้ใช่ไหม
อ่ะไม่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 แม่เหล็ก
หรือว่าอีกลูกหนึ่ง
อีกลูกหนึ่งลูกอันนั้นคนละแบรนด์ครับ แม่เหล็กเออจริงลูกนี้แม่เหล็กก็แรงนะทุกคนแล้วที่ผมชอบเพราะว่าผมชอบแบบตระกูลแบบ เอ็ม จี ซี อยู่แล้ว เออ
ชอบตามอาจารย์อยู่อะครับ
<laughs> ใช่ครับ และต่อไปก็จะเป็นรูบิกเจ็ดคูณเจ็ดและรูบิกหกคูณหกนะครับทุกคนซึ่งหลายคนหลายคนจะสงสัยว่าทำไมแพ็กเกจเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เพราะว่าทำไมครับ
ไม่ผมไม่รู้
<laughs> ก็คือ
มันคนละเกรดเหรอ
เราซื้อมาคนละเกรดใช่
อ๋อมันคนละรุ่น
จริงๆมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งเป็นของโมยูนะทุกคนหกคูณหกที่ดีนะ แต่ว่าผมก็ชอบนี้ครับ เพราะว่ามันเป็นของใหม่ <laughs> ก็คือมันเป็นลูกที่ดีครับผมชอบมากลูกนี้อุ๊ย กลัวป๊อปอะแบบไม่กล้าบิดแรง
อ่ะมันดีแล้วจะป๊อปทำไมครับ
ไม่คือสมมุติแบบผมแบบบิดแบบแรงแล้วมันปุ้มออกมานี่แบบ
เป็น Google Crunch
ร้องไห้เลยนะ
ร้องอะไรเดี๋ยวได้ร้องจริงผมว่า
อ๋อโอเคโอเคจริงๆเนี่ยเป็นลูกที่ดีระดับต้นๆเลยนะลูกนี้นี่
ก็คือรูบิกลูกใหญ่ๆอ่ะพวกไซส์ใหญ่คิวชอบของ เอ็ม จี ซี ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าสีด้วยนะ เพราะสีสำหรับผมมันมองง่ายแล้ว มันลูกใหญ่ไง อันนี้ก็จะเป็นของเจ็ดคูณเจ็ดนะทุกคนเดี๋ยวทำเป็นรูปแบบตารางหมากรุกหมากฮอตนะครับทุกคนเผื่อใครอยากเล่น ชึบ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 นี่ครับทุกคน นี่มอบให้มอบให้
ไม่เอา ผมไม่เอา
<laughs> เดี๋ยว ทำไมอ่ะ
ผมไม่อยากได้
เราเสียใจนะ
อืมเล่นเธอ
<laughs> ซึ่งเจ็ดคูณเจ็ดอันนี้ผมแก้ประมาณอาตีสิบนาทีครับทุกคนนี่ลูกนี้ ถ้าเจ็ดคูณเจ็ดที่ผมก็แนะนำลูกนี้เลยนะทุกคน หรือว่าลูกนี้กับโมยูนะทุกคนสองลูกนี้ดีมาก เอ็ม จี ซี Square One เอ็ม จี ซี สองคูณสองนะทุกคนของ Elite นะคะทุกคนเอ้ย เอ็ม จี ซี สามคูณสามนะทุกคน
โอ้มีนี้ด้วยเหรอ
ต่อไปจะเป็น
อะไรครับลูกนี้มันตัวลูกไหนอะครับอันนี้
อันนี้จะเป็นดายัน
ฮะ อุดายัน
ห้าคูณห้าเป็น main cube ของผมครับทุกคน ซึ่งอันนี้จะเป็นลูกที่ผมแข่งล่าลายเซ็นกับเรบอนครับ